เต้นแม่ง
เต้นแม่งเลยตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
จับหำ
หำตรงเนี้ย
เฮ้ยระวังเหี้ยดิ
ลงน้ำลงน้ำไปเลย
เฮ้ย
เหี้ยนี่ มันหลังค่ะ เหี้ย
ไป ไป ลงน้ำเลย เฮ้ย เหี้ย เหี้ยเหี้ยเฮ้ยกดเหรอ
เออ
เฮ้ย
เล่นน้ำอีห่า
เฮ้ยพี่ต้อมกดเหรอ
อ้อ
คือผมไม่ได้กินไงก็เลยแบบว่ากลัวว่าไม่ได้ไม่กล้าสั่งเยอะผมไม่
บ้าไม่เอา
บีบคุยพี่ก้องเลย ไอ้เหี้ยจะบีบคุยกันแล้ว
ใครอ่ะ
เอาผมเองผมเอง
ฮะ เหรอแต่งหญิง
เฮ้ยมันเป็นนี่นี่มันเป็นชุดอวกาศเลย
เออเออเออ หอมแก้มหอมแก้มเลย
เขาจับคุยหน่อย
ดมเลยคุยเฮ้ย เห็นดมนี่
อมโทรศัพท์
ดาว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  ดาวตูดไปเลยสิคะ
โอ้ย โกงเขาด้วยเอ้า โอ้ชิบหายหมด
จะแตกหมดแล้ว
แย่หู ใส่ปากเลย
อร่อย
แล้วก็มากินข้าวต่อนะ
ฮัลโหล ไปกินไป
ต้องเฮ้ยกินก่อนก่อนต้องอะไรนะมือไปโดนอะไรมา เฮ้ยกินกิน นี่เปิด ขอดูหน่อย
อะไร อะไรไอ้สัตว์นี่อะไร ไอ้เหี้ยมึงมึงแย่หีได้แย่คุยอะไรเจ็บมาก
ขอลองหน่อยดิดิ
อะไรของมึงเนี่ยเขาไม่มีรหัส
เอา เอา
เอา
เอาเลย
แดกข้าวอีสัตว์
เอา
มีรหัสไหม
ไม่มีฮะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีกุญแจ
ใช่เขา
กุญแจมันหายไปแล้วนี่
กุญแจ
เอา
เฮ้ย
มันไม่รู้มันใช้ต้องใช้
ก็นั่งไปเลยสิ
เหี้ยนั่งไปเลยสิคะลงมา
เดินมานี่เดินมาเดินมา
เจ็บเจ็บเจ็บแต่แต่มันไม่มีกุญแจจริงนะกุญแจมันหาย
อ๋อ
อุ้มโต๊ะไปกินข้าวเลย เลียแล้วออกเลย
ขึ้นไปเด้า
โอ้โหเว้ย นี่เอามาเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่รู้
แกกุญแจนี่ไงกุญแจ ขายด่วน
ไขกุญแจ
ขายกุญแจให้หนูหน่อย
ชู
อีเหี้ยเอาควยแม่งเลยนี่
เอาไม่ได้เอาไม่ต่อยกูแม่งต่อยเลยไอสัตว์มาเลย
อย่าทำ
ก็หงายไปเลยสิคะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะพี่ต้อม confirm ค่ะ
confirm ตัวเอง ไปย้วยหัวคุด
โอเคนะคะ confirm ค่ะ
มันจอบมันซอบอะไรมันซอบมา
มาจอง
มาจ้ามาจ้าอะไรมาจ้า
ขอบคุณพี่ผู้หญิง
ไฟดับเลย
ไฟดับเหี้ยใครอยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์ใครปิดไฟอ่ะ เหี้ยดิ
วิจมูกแดงเลยอ่ะ
โควิดติด
เดี๋ยวเก้าห้าพ่นเก้าห้าพ่น
คาราบาว
คาราบาวคาราบาวคาราบาวคาถึงวันอีก
เพื่อนกูเลยไม่ได้แดกข้าวไม่มีข้าวสวย
พุ่งเหลาไปเลย
เหลาไปเลยเนี่ย
ขายดีขายดีไหมพี่ขา
รักลุง
รักลุงตู่ไหมฮะ
ขายดีไหมคะป้า
ตะโกนเฮ้ยรักลุงตู่ไหม
อยากโดนช้องแก
โดนช้อนแกงว่ะ
ไฟดับเลย
ไฟดับเหี้ยใครอยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์ใครปิดไฟอ่ะ เหี้ยดิ
วิจมูกแดงเลยอ่ะ
อุ้ยจมูกโควิดติด เดี๋ยวเก้าห้าพ่นเก้าห้าพ่น
คาราบาว
คาราบาวคาราบาวคาราบาวคาถึงวันอีก
ขาย
ขายหีแถมเสื้อค่ะ
ลูกสาวสองที โอ้ ผู้ชาย
ขายหีแถมเสื้อค่ะผู้ชาย
พี่ไปไหนคะ
ไปไหนครับพี่
ไปด้วยค่ะพี่
บ้
รอปภปภปภ
เขาโดนด่า
ผลไม้ไหม
ผลไม้ไหมคะผลไม้นี่นี่
ตาชอบ ว้าว
ไปเหี้ยดิ
ผู้ชาย
เพื่อนกูเลยไม่ได้แดกข้าวไม่มีข้าวสวย
พุ่งเหลาไปเลย
เหลาไปเลยเนี่ย
คือผมไม่ได้กินไงก็เลยแบบว่ากลัวว่าไม่ได้ไม่กล้าสั่งเยอะผมไม่
บ้าไม่เอา
บีบคุยพี่ก้องเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวบีบคุยกันแล้ว
เดี๋ยวสีจัดให้ อี พี สามนะถ่ายเรียบร้อยแล้วอย่าลืมมาดูพี่ต้อมนะครับผมแล้วก็พี่ก้องนะแล้วก็นี่สุดหล่อของเรานะครับผม
ชูชูนิ้วโป้งนิ้วกลาง
อะไรวะเนี่ย
ชอบเขาจริง
อะไร